นิดนึงค่ะเพื่อนๆไม่ต้องมากนะคะ น้ำตาลอันนี้เราก็จะใช้น้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้เนาะมันจะสะดวกกับการใช้ประมาณสองกรัม นิดนึงค่ะนิดนึงครึ่งประมาณครึ่งห่อค่ะเพราะว่าเดี๋ยวอาม่าทานไม่หมดนะคะค่ะแล้วเราก็จะเอาส่วนผสมแล้วเราก็มาคลุกส่วนผสมลงไปนะคะก็คือพวกรากผักชีเนี่ยเพื่ออะไรคะเพื่อจะให้เอ่อมันได้กลิ่นหอมเนาะกลิ่นหอมแล้วเวลานั้นเราก็ไปอบใส่กระทะเทฟลอนอันนี้หมูนี่มันจะสุกช้าใช่ไหมคะเดี๋ยวเราก็เติมน้ำนิดนึงค่ะเรายังไม่ต้องใส่กุ้งนะคะเอากุ้งขึ้นมาก่อน เอาใส่พวกหมูสามชั้นลงค่ะเอากุ้งออกมาก่อนพอวุ้นเส้นสุกแล้วเราค่อยเอากุ้งลงไปนะคะพอกุ้งลงไปดูว่ากุ้งมันพอสุกประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปิดแก๊สนะคะอบไว้ในไฟ นะคะ นี่ค่ะถ้าสมมติบ้านไหนจะไม่มีหม้อเครื่องอบเนาะเราก็ใส่เนี่ยค่ะกระทะเทฟลอนเนาะเดี๋ยวเติมน้ำลงไปก็คลุก เราเราจะหมักไว้ก่อนเนาะหมักไว้เพื่อให้มันเข้าเนื้อใช่ไหมคะพอมันเข้าเนื้อแล้วเราก็ไปตั้งกระทะ กุ้งค่ะเวลาที่เราจะอบนะซีอิ๊วดำนิดนึงเพื่อจะให้สีสันมันสวยงามเนาะแล้วก็จะเป็นซีอิ๊วขาวช้อนชาเดียวนะคะสำหรับอาม่านะคะนี่คือของสำหรับผู้ป่วยเป็นโรคไตนะคะซีอิ๊วดำนิดนึงเพื่อจะให้สีสันมันสวยงามเนาะแล้วก็จะเป็นซีอิ๊วขาวช้อนชาเดียวนะคะสำหรับอาม่านะคะนี่คือของสำหรับผู้ป่วยเป็นโรคไตนะคะใส่จานกันให้ดูนะคะ นี่ค่ะกุ้งอบวุ้นเส้นเราก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆน่าทานไหมคะน่าทานไหมหอมมากเลยค่ะหอมมากเลยไปลองทำไปนิดนึงค่ะเพื่อนๆไม่ต้องมากนะคะ น้ำตาลอันนี้เราก็จะใช้น้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้เนาะมันจะสะดวกกับการใช้กันนะคะ ค่ะเราตั้งกระทะให้ร้อนแล้วเนาะเราก็เอาใส่พวกหมูลงไปก่อนค่ะเพื่อนๆก็คลุก เราเราจะหมักไว้ก่อนเนาะหมักไว้เพื่อให้มันเข้าเนื้อใช่ไหมคะพอมันเข้าเนื้อแล้วเราก็ไปตั้งกระทะ กุ้งค่ะเวลาที่เราจะอบนะขาวหนึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ เราไม่ต้องเอาความเค็มนะคะเพื่อนๆขาวหนึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ เราไม่ต้องเอาความเค็มนะคะเพื่อนๆเราบอกเคล็ดลับวิธีการทำนะคะให้อร่อยนะคะก็คือเนี่ย เติมกุ้งลงไปนะคะเดี๋ยวก็ปิดฝาไว้สักประมาณ เอ่อสามนาทีนะคะ นี่ค่ะกุ้งอบวุ้นเส้นเราก็จะประมาณนี้ไปนิดนึงค่ะเพื่อนๆไม่ต้องมากนะคะ น้ำตาลอันนี้เราก็จะใช้น้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้เนาะมันจะสะดวกกับการใช้น่าทานไหมคะน่าทานไหมคะ นี่สำเร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะให้ความหอมนะคะ ความหอมของน้ำมันงานะคะประมาณช้อนนี้นะคะแล้วก็ใส่ลงไปในกับ วุ้นเส้นนะคะเราก็เราก็จะเติมซีอิ๊วน่าทานไหมคะน่าทานไหมคะ นี่สำเร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะค่ะก็คือใส่แล้วเราจะรองด้วยหมูสามชั้นนะคะหมูสามชั้นลงไปเพื่อจะไม่ให้มันติดกระทะใช่ไหมคะแค่นี้ก็อร่อยมากมายแล้วค่ะน่าทานไหมคะน่าทานไหมคะ นี่สำเร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะในกระมังสักพักหนึ่งแล้วเราไปใช้กระทะเทฟลอนก็จะ สุกพอดีนะคะใช้เวลาทำประมาณไม่ถึงห้านาทีค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ ค่ะเราตั้งกระทะให้ร้อนแล้วเนาะเราก็เอาใส่พวกหมูลงไปก่อนค่ะเพื่อนๆนี่เราอบไปแล้วนะคะเราจะหมักไว้แล้วแค่นี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวรอสักครู่ประมาณสักห้านาทีแล้วเราค่อยไปขึ้นเตาอบกัน นะคะ นี่ค่ะถ้าสมมติบ้านไหนจะไม่มีเครื่องอบเนาะเราก็ใส่เนี่ยค่ะกระทะเทฟลอนเนาะเดี๋ยวเติมน้ำลงไปเราบอกเคล็ดลับวิธีการทำนะคะให้อร่อยนะคะก็คือเนี่ยค่ะ นะคะ นี่ค่ะถ้าสมมติบ้านไหนจะไม่มีเครื่องอบเนาะเราก็ใส่เนี่ยค่ะกระทะเทฟลอนเนาะเดี๋ยวเติมน้ำลงไป เราไม่ให้เค็ม สำหรับคนที่เป็นโรคไตห้ามเค็มนะคะคือเราจะตวงว่าประมาณของเท่าไหร่แล้วก็เราใส่เอ่ออ่าลงเอ่อน้ำซีอิ๊วขาวลง วันนี้เรามาทำกุ้งอบวุ้นเส้นกันนะคะนี่คือกุ้งนะคะกุ้งอบวุ้นเส้นจะให้พลังงานโปรตีนนะคะแล้วก็คาร์โบไฮเดรตสูงเหมาะสำหรับทุกอย่างนี่ลงไปผสมในนี่ก็คือจะมีน้ำมันงานะคะน้ำมันงาแล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซีอิ๊วดำ น้ำตาล น้ำตาลหนึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆหมูสามชั้นเราอยู่นี่ นี่ค่ะแค่นี้พอนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะขาวหนึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ เราไม่ต้องเอาความเค็มนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็มาคลุกส่วนผสมลงไปนะคะก็คือพวกรากผักชีเนี่ยเพื่ออะไรคะเพื่อจะให้เอ่อมันได้กลิ่นหอมเนาะกลิ่นหอมแล้วเวลานั้นเราก็ไปอบใส่กระทะเทฟลอนให้มันเราหมักทิ้งไว้ก่อนเนาะเรายังไม่อบเพราะว่าเดี๋ยวเอามากินมันอบใช้เวลาอบแป๊บเดียวค่ะอบกระทะเทฟลอนเนาะ ค่ะแต่เราหมักเครื่องที่เราจะทำเนี่ยค่ะไว้นะคะ ค่ะเราตั้งกระทะให้ร้อนแล้วเนาะเราก็เอาใส่พวกหมูลงไปก่อนค่ะเพื่อนๆสำหรับวุ้นเส้นเนี่ยค่ะเราก็จะใช้แค่เอ่อนิดเดียวเองค่ะ อันนี้หมูนี่มันจะสุกช้าใช่ไหมคะเดี๋ยวเราก็เติมน้ำนิดนึงค่ะเรายังไม่ต้องใส่กุ้งนะคะเอากุ้งขึ้นมาก่อน นะคะ เอาใส่พวกหมูสามชั้นลงทำกันนะคะให้โปรตีนมีคาร์โบไฮเดรตพร้อมนะคะเหมาะสำหรับคนที่จะควบคุมน้ำหนักนะคะเพื่อนๆอร่อยมากๆค่ะ นะคะ นี่ค่ะถ้าสมมติบ้านไหนจะไม่มีเครื่องอบเนาะเราก็ใส่เนี่ยค่ะกระทะเทฟลอนเนาะเดี๋ยวเติมน้ำลงไปจะแข็งปกติแล้วเขาจะใส่ใบต้องโอใช่ไหมคะใบต้องโอเราไม่มีเราก็จะใส่ผักชีแทนนะคะ เพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะปิดแก๊สได้เลยนะคะนะคะและนี่คือเสร็จแล้วนะคะเพื่อนสุกแล้วนะคะเดี๋ยวใส่จานได้เลยค่ะเห็นไหมคะน่าทานมากไหมคะนี่จะหอมๆค่ะอย่าเอากุ้งสุกมากนะคะถ้ากุ้งสุกมากแล้วมันหมูสามชั้นเราอยู่นี่ นี่ค่ะแค่นี้พอนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะซีอิ๊วดำนิดนึงเพื่อจะให้สีสันมันสวยงามเนาะแล้วก็จะเป็นซีอิ๊วขาวช้อนชาเดียวนะคะสำหรับอาม่านะคะนี่คือของสำหรับผู้ป่วยเป็นโรคไตนะคะอันนี้หมูนี่มันจะสุกช้าใช่ไหมคะเดี๋ยวเราก็เติมน้ำนิดนึงค่ะเรายังไม่ต้องใส่กุ้งนะคะเอากุ้งขึ้นมาก่อน เอาใส่พวกหมูสามชั้นลงให้มันเราหมักทิ้งไว้ก่อนเนาะเรายังไม่อบเพราะว่าเดี๋ยวอาม่ากินมันอบใช้เวลาอบแป๊บเดียวค่ะอบกระทะเทฟลอนเนาะ ค่ะแต่เราหมักเครื่องที่เราจะทำเนี่ยค่ะไว้ความหอมนะคะ ความหอมของน้ำมันงานะคะประมาณช้อนนี้นะคะแล้วก็ใส่ลงไปในกับ วุ้นเส้นนะคะแล้วก็เราก็จะเติมซีอิ๊วแล้วเราก็มาคลุกส่วนผสมลงไปนะคะก็คือพวกรากผักชีเนี่ยเพื่ออะไรคะเพื่อจะให้เอ่อมันได้กลิ่นหอมเนาะกลิ่นหอมแล้วเวลานั้นเราก็ไปอบใส่กระทะเทฟลอนค่ะเพื่อนๆเราจะเคี่ยวน้ำตาลปี๊บไว้ค่ะเพื่อสะดวกกับการใช้งานเนี่ยค่ะประมาณหนึ่งช้อนแค่นี้ค่ะ รสอร่อยมาก นะคะหมูสามชั้นเราอยู่นี่ นี่ค่ะแค่นี้พอนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะคลุกเคล้าลงไปในนี่เนาะค่ะเดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ ค่ะลงมือกันเลยก็จะเอาน้ำมันงานะคะนิดนึงค่ะ เพื่อจะมาเพื่อนั่นสักพักกุ้งมันก็จะสุกแล้วก็จะนุ่มพอดีนะคะเคล็ดลับง่ายๆค่ะทำง่ายๆมากประมาณสองกรัม นิดนึงค่ะนิดนึงครึ่งประมาณครึ่งห่อค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมาทานไม่หมดนะคะค่ะแล้วเราก็จะเอาส่วนผสม วันนี้เรามาทำกุ้งอบวุ้นเส้นกันนะคะนี่คือกุ้งนะคะกุ้งอบวุ้นเส้นจะให้พลังงานโปรตีนนะคะแล้วก็คาร์โบไฮเดรตสูงเหมาะสำหรับทำกันนะคะให้โปรตีนมีคาร์โบไฮเดรตพร้อมนะคะเหมาะสำหรับคนที่จะควบคุมน้ำหนักนะคะเพื่อนๆอร่อยมากๆค่ะนุ่ม ค่ะพอเราอบกุ้งอบวุ้นเส้นสักพักพอรู้ว่าวุ้นเส้นมันนุ่มแล้วเนาะนะคะเราก็เติมกุ้งลงไปค่ะนี่เอามาให้ดู เราไม่ให้เค็ม สำหรับคนที่เป็นโรคไตห้ามเค็มนะคะคือเราจะตวงว่าประมาณของเท่าไหร่แล้วก็เราใส่เอ่ออ่าลงเอ่อน้ำซีอิ๊วขาวลงให้ความหอมนะคะ ความหอมของน้ำมันงานะคะประมาณช้อนนี้นะคะแล้วก็ใส่ลงไปในกับ เอ่อ วุ้นเส้นนะคะเราก็เราก็จะเติมซีอิ๊วนะคะและนี่คือเสร็จแล้วนะคะเพื่อนสุกแล้วนะคะเดี๋ยวใส่จานได้เลยค่ะเห็นไหมคะน่าทานมากไหมคะนี่จะหอมๆค่ะอย่าเอากุ้งสุกมากนะคะถ้ากุ้งสุกมากแล้วมันค่ะเอากุ้งออกมาก่อนพอวุ้นเส้นสุกแล้วเราค่อยเอากุ้งลงไปนะคะพอกุ้งลงไปดูว่ากุ้งมันพอสุกประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปิดแก๊สนะคะอบไว้ในนาน นะคะ นี่ค่ะถ้าสมมติบ้านไหนจะไม่มีหม้อเครื่องอบเนาะเราก็ใส่เนี่ยค่ะกระทะเทฟลอนเนาะเดี๋ยวเติมน้ำลงไปในกระมังสักพักหนึ่งแล้วเราไปใช้กระทะเทฟลอนก็จะ สุกพอดีนะคะใช้เวลาทำประมาณไม่ถึงห้านาทีค่ะเพื่อนๆค่ะน่าทานไหมคะน่าทานไหมคะ นี่สำเร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะในกระมังสักพักหนึ่งแล้วเราไปใช้กระทะเทฟลอนก็จะ สุกพอดีนะคะใช้เวลาทำประมาณไม่ถึงห้านาทีค่ะเพื่อนๆค่ะ เติมกุ้งลงไปนะคะเดี๋ยวก็ปิดฝาไว้สักประมาณ เอ่อสามนาทีนะคะ นี่ค่ะกุ้งอบวุ้นเส้นเราก็จะประมาณนี้อันนี้หมูนี่มันจะสุกช้าใช่ไหมคะเดี๋ยวเราก็เติมน้ำนิดนึงค่ะเรายังไม่ต้องใส่กุ้งนะคะเอากุ้งขึ้นมาก่อน เอาใส่พวกหมูสามชั้นลงก็คลุก เราเราจะหมักไว้ก่อนเนาะหมักไว้เพื่อให้มันเข้าเนื้อใช่ไหมคะพอมันเข้าเนื้อแล้วเราก็ไปตั้งกระทะกุ้งค่ะเวลาที่เราจะอบนะก็คลุก เราเราจะหมักไว้ก่อนเนาะหมักไว้เพื่อให้มันเข้าเนื้อใช่ไหมคะพอมันเข้าเนื้อ